หลังจากคราวที่แล้วเราทำมอเตอร์ไซค์ประหลาดเครื่องเก็ตที่เร็วจัดจนคนสงสัย วันนี้เราจะพามาดูอีก 10 อันดับที่สื่อหลายสำนักยกให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุด อันดับที่ 10 BMW S1000RR ฉลามน้อยจากค่ายใบพัดที่ครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลหรือพรีๆทรงเอนิยมใช้กันครับ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีดีแค่หน้าตา เพราะมันมีดีกรีเป็นเจ้าแห่งความเร็วในการแข่ง Isle of Man TT ส่วนความเร็วสูงสุดที่มันทำได้นั้นสูงถึง 303 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าสูงกว่ารถยนต์หลายๆคันที่เรารู้จักกันเลยทีเดียวครับ แต่ก็มีอยู่รุ่นหนึ่งที่มันแพ้ให้ก็คงจะเป็น Lancer EX นี่แหละครับ เพราะพี่เขาบอกว่ากดกันมา 15 โล S 1000 ไม่ได้แดกเลยสักนิดไอ้น้อง อันดับที่ 9 Suzuki GSX 1300R Hayabusa คราวนี้มาทางค่ายคนบ้ากัน คันนี้แน่นอนว่าถ้าใครเกิดทันช่วงที่รุ่นแรกๆออกมานี่จะบอกได้เลยว่า เดินไปไหนก็จะเห็นขับขี่กันแทบตลอดเวลา นับว่าเป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมในไทยดีเหลือเกินครับ hayabusa ถูกออกแบบให้มีรูปร่างที่ใหญ่และอวบเพื่อช่วยเรื่องแอโรไดนามิกและความหนักของมันทำให้การขับในความเร็วสูงๆนั้นนิ่งมากๆครับ บวกกับเครื่องยนต์ขนาด 1,340 ซีซีทำให้มันฟาดความเร็วไปได้ถึง 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยิ่งถ้าได้เทอร์โบชาร์จอีกสักตัว ความเร็วขนาดนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นนักครับ เห็นอ้วนๆอย่างนี้อย่าทะเลอทะล่าไปวัดกับพี่ก็ล่ะ อันดับ 8 MV Agusta F4CC ข้ามมาฝั่งอิตาลีมามามิยากันบ้าง กับรถที่เรียกว่าขายไตก็ยังซื้อไม่ได้ครับ อย่าง F4CC รถมอเตอร์ไซค์ที่ประกอบด้วยมือแทบทั้งคัน เรียกได้ว่าเหมือนซุปเปอร์คาร์2ล้อก็ไม่ผิดนัก โดยชุดแฟริงคาร์บอนไฟเบอร์ ท่อไทเทเนียม full system และการปรับแต่งด้วยมือทั้งคันทำให้มันมีจำนวนอยู่เพียง 100 คันถ้วนบนโลกครับ และทุกความประณีตที่ผสมผสานกันทำให้มันสามารถทำความเร็วสูงสุดแบบไร้ข้อกังขาได้ถึง 314 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยหน้าตาที่หล่อเหลากับการผลิตจำนวนน้อยมากทำให้ไม่คิดว่าจะมีในไทยครับ แต่ก็นั่นแหละประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทันทีที่มีการวางจำหน่ายมันก็ถูกซื้อเข้ามาแล้วด้วยกัน 2 คัน ส่วนจะอยู่ที่ไหนนั้นก็นั่งยานทิพย์หาดูกันเองละกันครับ อันดับที่ 7 Aprilia RSV4 1100 ยังอยู่กับค่ายอิตาลี พี่ๆกินพิซซ่าหน่อยไหม หัวใจ V4 ขนาด 1,099 ซีซี ที่ความจุอาจจะไม่เยอะมาก แต่ด้วยการประกอบอย่างพิถีพิถันกับของเล่นที่ติดมาในเกรดรถแข่งรถสนามทำให้เป็นรถอีกคันที่ขึ้นแทน sport bike ที่เร็วที่สุดในโลกได้อย่างไม่ต้องสงสัยครับ มันทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับชื่อยี่ห้อนี้ครับ แต่จริงๆแล้วเขามาทำตลาดในไทยได้สักพักแล้วนะครับ สัดส่วนการขายก็มีตั้งแต่รถเล็กสกูตเตอร์ ไปจนถึง sport bike ใหญ่เบิ่มๆให้เลือกกันตามแต่กำลังซื้อ อันดับที่ 6 Ducati Panigale V4R มาถึงตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่า โอ้ยทำไมค่ายอิตาลีมันเยอะจริงเนาะแน่นอนครับ เพราะว่าประเทศนี้เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ต ที่เด่นไม่แพ้ใคร ก็ต้องเป็นดิคาตู Ducati นี่แหละครับ เพราะตั้งแต่ยุค big bike เฟื่องฟูในไทยมาจนถึงตอนนี้ แบรนด์ Ducati ก็ไม่เคยจางหายไปจากท้องถนนไทย แต่ถึงอย่างนั้นเจ้ากระต่ายโหด Panigale V4R คันนี้ก็การันตีได้ว่าไม่น่าจะมีใครเคยเห็นบนท้องถนนครับ เพราะมันถูกสงวนสิทธิ์ให้ใช้ในการแข่งขันในสนามเท่านั้นครับ ด้วยอัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักที่ 1.54 แรงม้าต่อกิโลกรัมทำให้มันวัดคันเร่งไปจนสุดด้วยความเร็วกว่า 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยความที่มันมีแค่ในสนามครับ ชาวบ้านกระเป๋าหนาที่อยากจะครอบครองก็เลยเรียกร้องให้ออกรุ่นถนน จนได้ออกมาเป็น Ducati Superleggera V4 ที่ถูกคุมประพฤติให้ทำความเร็วได้แค่ 299 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 5 Damon HyperSport Premier ฟังครั้งแรกอาจจะร้องว่า ฮะ ยี่ห้ออะไรนะ นั่นเพราะมันคือรถจากบริษัทใหม่ในแคนาดา เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี 2020 นี้เองครับ ด้วยเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ 20 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังได้ถึง 200 แรงม้า สามารถพาให้มันไปชนเพดานความเร็วที่ 321 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้นครับที่มันทำได้ ระบบช่วยเหลือและความปลอดภัยก็มีมาให้แบบครบครัน จนเรียกได้ว่าเป็น smart bike แห่งโลกยุคใหม่ก็ได้ครับ อันดับที่ 4 Ducati 1199 Panigale R Panigale อีกแล้วเหรอ ใช่ครับ เพียงแต่ตัวนี้จะย้อนเวลากลับไปอีกสักนิดครับ มันคือ 1199 Panigale R ด้วยการจูนเครื่องยนต์แบบใหม่ที่แตกต่างออกไปกว่าตัวธรรมดา ก้านไทเทเนียม remap เครื่องยนต์ใหม่กับ flywheel ที่เบาหวิว ทำให้มันทำความเร็วได้กว่า 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ติด1ใน 5 อันดับมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกไปเลยครับ อันดับที่ 3 Lightning LS 218 ยี่ห้อไม่คุ้นหูและรูปร่างไม่คุ้นตาอาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าธรรมดาธรรมดาคันหนึ่ง แต่ทันทีที่มันถูกงัดคันเร่งไปจนสุดปอก คุณจะพบว่าหงายท้องครับ เพราะเครื่องไฟฟ้าของมันมีกำลังมากถึง 200 แรงม้า กับแรงบิดกว่า 228 นิวตันเมตร ที่ถ้าคุณบิดทะเลอทะล่ามันจะพาคุณไปกองที่พื้นแน่นอน แต่ถ้าคุณตั้งใจคุมคันเร่งมันดีๆแล้วล่ะก็ มันจะพาคุณไปที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาแค่ 2.2 วินาที กับความเร็วสูงสุดกว่า 351 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกได้ว่าก้าวกระโดดกว่าอันดับก่อนหน้านี้อย่างผิดหูผิดตาเลยทีเดียวครับ ตอนนี้มันขึ้นแท่นเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลกอย่างไม่มีวี่แววว่าจะมีใครมาล้มลงได้ อันดับ 2 Kawasaki Ninja H2R กระเบนซิ่ง supercharge ที่ถ้านับตามความจุแล้ว มันก็จะเป็นนักชกข้ามรุ่นต่อยข้ามน้ำหนักกันเลยทีเดียวครับ ด้วยขนาดเครื่องยนต์ 998 ซีซี ที่มันนับว่าใกล้เคียงกับรถ sport bike ทั่วไปในตลาด แต่ด้วยเทคโนโลยี supercharger จากคาวาซากิทำให้มันสามารถไต่ความเร็วได้ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 26 วินาทีเท่านั้นครับ เป็นการทำสถิติที่สร้างชื่อให้รถคันนี้มาก มันกลายเป็นรถที่ทำความเร็วถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาที่สั้นที่สุดด้วยครับ อันดับที่ 1 MTT 420 RR เรามาเข้าเรื่องนี้กันว่ามอเตอร์ไซค์อะไรเร็วที่สุดได้ก็เพราะมันนี่แหละครับ MTT 420 RR อาจจะเรียกว่าไม่มีสถิติอย่างเป็นทางการว่าทำความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ แต่จากที่เคยมีคนวัดเอาไว้สามารถทำได้ถึง 439 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งน่าจะเป็นการทดสอบภายในบริษัทยังไม่มีคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกมาครับ ไอความเร็วที่ได้นี่มันก็สมความสามารถของเครื่องเจ็ตเร็วจะไม่รู้จะเอาไปวิ่งที่ไหนกันล่ะครับ ใครอยากรู้เรื่องราวเต็มๆของมัน กดไปดูได้ที่ลิงก์ขวาบนครับ ที่เราไม่เคยเห็นคลิปการวัดความเร็วของมันที่ไหนเลย ก็คงเป็นเพราะไม่มีใครเอามันอยู่ครับ ถึงกับมีคนเอาไปแต่งเพลงถึงความพยศของมันเลยทีเดียว
He lost control.
โฮโห นี่แกคิดว่าแกเร็วที่สุดแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ กล้ามากนะที่เข้ามาท้าทายความสามารถของฉันคนนี้น่ะ อันดับพิเศษ Triple S ใส่ไข่ Dodge Tomahawk นี่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกจากหลายสาขา แต่ด้วยท่าทางการขับขี่ ยังไงยังไงใครที่เห็นก็ต้องบอกว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่ดีครับ Dodge Tomahawk มากับเครื่องยนต์ V10 ของ Dodge Viper ใช่ครับ ฟังแล้วอาจจะมุมปากกระตุก มันได้รับเครื่องยนต์ของ Super Muscle Car มาเป็นหัวใจหลักครับ และด้วยเครื่องยนต์เบิ่มๆแบบนี้ทำให้มันต้องมีล้อถึง 4 ล้อ นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ Exotic Bike คันนี้ไม่ได้ถูกยอมรับในการวัดความเร็วจากผู้จัดสถิติต่างๆครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็สามารถทำความเร็วได้ถึง 483 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 300 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ แต่ก็มีอีกหลายเสียงบอกว่าจริงๆ แล้วมันอาจจะทำได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ แต่ด้วยรูปทรงที่ไม่อำนวยให้การขับขี่ด้วยความเร็วสูงขนาดนั้น เลยไม่มีใครเคยหวดมันไปจนสุดได้ครับ Dodge Tomahawk ถูกผลิตขึ้นมา 9 คันบนโลกใบนี้ แต่ทั้งหมดก็ถูกซื้อไปในฐานะงานศิลปะวิ่งได้ครับ เนื่องจากมันไม่สามารถนำมาขับขี่บนท้องถนนได้อย่างถูกกฎหมาย ว่าง่ายๆ มันก็แทบจะเหมือนคุณขึ้นไปนั่งร่อนบนเครื่องยนต์ดีๆนี่เองครับ เอาล่ะ หวังว่าจะจุใจกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกับเราได้ ถ้ามีเรื่องรถมาเล่า เราจะพบกันใหม่ สวัสดี